ำหรับยิ่งศักดิ์นะกราบเรียนท่าน ประทับใจมาก ไม่ว่าจะจะมีการสนทนากันถูกใจไม่ถูกใจหรืออะไรยังไง ตอนท้ายยิ่งศักดิ์เห็นอาจารย์เบียร์ทางไปกราบนมัสการท่าน ท่านภูมิใจไหมเจ้าคะ
ก็ ก็เฉยๆก็ก็น้อมรับใน คารวะธรรมของโยมอาจารย์เบียร์อยู่แหละเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรตรงนั้น
ค่ะ
เพียงแต่ว่าอาตมาก็มองพัฒนาการของโยมอาจารย์เบียร์แล้วก็มองเห็น เทรนนิ่งอย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์
<laughs>
แอบแอบดูอยู่
ตายแล้วฉันก็ไป training ไปแล้ว
<laughs> ก็ เห็นความเปลี่ยนแปลงน่ะ เห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นการเรียนรู้ปรับปรุงพัฒนาไปตามลำดับนะตลอดเวลา สองสาม เดือนที่ที่ผ่านมานะ
ค่ะ กราบเรียนกราบเรียนถามท่านนิดหนึ่งได้ไหมเจ้าคะ
เยอะๆก็ได้
ค่ะหนูอยากรู้อะค่ะ ท่านมองว่าอาจารย์เบียร์เป็นคนที่ส่งเสริมพุทธศาสนาจริงๆไหมคะ แล้วทำไมถึงมีบางคนยังเข้าใจว่าอาจารย์เบียร์จะต้องมีพฤติกรรมอะไรก็ไม่รู้แอบแฝงแอบขายของ หรือกำลังจะสร้างลัทธิใหม่หรืออะไร ลูกช้างก็แหมอ่านเลื่อนไปเรื่อยๆก็เจอโน่นเจอนี่หรือว่าเป็นเรื่องปกติเจ้าค่ะ
อาตมาว่า มันเป็นช่วงของ สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยอะนะ
ค่ะ
ในในยุคยุคสังคมที่มีสื่อโซเชียลอยู่ในมือถือของทุกคนน่ะ ฉะนั้นฉะนั้นเอ่อมันการการพูดการคิดการนำเสนอเนี่ยถ้าใครคุมสื่อได้หรือคุมกระแสได้สร้างกระแสได้มันก็นำไปสู่ความสำเร็จได้ ทั้งการเงินการเมืองเศรษฐกิจชีวิตครอบครัวอะไรต่างๆมันก็เนี่ยผู้นำกระแสสื่อนำกระแสสังคมอ่ะ ก็ทีนี้ ปัญหาว่ากระแสนั้นน่ะมันเป็นกระแสลบหรือกระแสบวกหรือว่ากระแสสร้างสรรค์หรือกระแสทำลาย ก็ก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ทีนี้คือ สังคมยุคใหม่เนี่ยมันต้อง มันต้องไปแสวงหาความจริงนะฮะความรู้ที่จริงความรู้ที่ถูกต้องความรู้ที่เป็นประโยชน์ ไม่เช่นนั้นเนี่ยกระแสเหล่านี้เนี่ย มันจะทำลาย ชีวิตของผู้คนในสังคมที่รู้ไม่เท่าทันมันมีกระแส จะเห็นว่าบางคนเสพเอ่อพอพอพอเสพสื่อใช่ไหมเสพโซเชียลใช่ไหมแล้วทัวร์ลงก็ไม่สามารถที่จะต้านทานมีภูมิต้านทานได้ถึงกับต้องเสียชีวิตไปอะไรอย่างเงี้ยนะ เออเราก็เห็นดารงดาราอะไรอย่างเงี้ยอืมฉะนั้น สังคมใหม่มันต้องมันต้องแสวงหาธรรมะนะเป็นที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตสำคัญ สำคัญอย่างอาตมาเนี่ย อายุสิบสี่สิบห้าเนี่ยก็มีความทุกข์ อืมใครก็ไม่สามารถที่หาทางออกได้ก็สุดท้ายก็คือเห็นแต่มองเห็นแต่ร่มเงาของพุทธศาสนาก็เข้ามาบวชมาศึกษาจน จนคิดว่าตัวเองเนี่ยสลัดความทุกข์ออกไปจากจิตใจได้แล้ว เนี่ยเราผ่านการฝึกฝนอบรม ขับเคี่ยวมาอย่าง เลือดตาแทบกระเด็นแทบชีวิตไม่รอดอ่ะเราผ่านมาถึงจุดนี้เราก็อยากจะถ่ายทอดประสบการณ์อยากจะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับสังคมเพราะว่า เห็นว่าสังคมกำลังป่วย ประมาณนั้น
กราบสาธุครับ
ป่วยทางกายป่วยทางจิตอ่ะอย่างถามว่าอย่างป่วยทางกายเนี่ย คนแน่นโรงพยาบาลนะฮะคนป่วยเนี่ยแน่นโรงพยาบาล เอ่อคนป่วยเนี่ยแน่นโรงพยาบาลโรคจิต นะฮะแต่ละแห่งนะโรคจิตโรคประสาทเต็มไปหมดเลย ดังนั้นไอ้ธรรมะชาติบำบัดเนี่ย ที่อาตมาใช้รักษาตัวเองแล้วใช้รักษาคนรอบข้างเนี่ยมันก็ได้ผลคือใช้ธรรมะมาบำบัดธรรมชาติบำบัดคือการ ฝึก อบรมขัดเกลา กายวาจาจิตใจให้สงบให้ให้ให้มีสมาธิให้มีพลังเนี่ยก็จะจะช่วยได้เยอะเลยบำบัดความป่วยไข้ทางกายทางจิตของสังคมน่ะ แต่ว่าพูดไปสองไพเบี้ยสังคมมองไม่เห็น ก็ก็เราก็ไม่ไม่สังคมมองไม่เห็นไม่เข้าใจแต่ว่าอาตมาก็ยังมุ่งมั่นที่จะ ผลักดันมุ่งมั่นที่จะขับเคลื่อนเรื่องเอ่อ Buddhism Knowledge Center อยู่อะไรเงี้ย
แต่แต่วันนี้กราบเรียนท่านนะเจ้าค่ะไม่ค่อยได้มีโอกาสฟังท่านยาวๆเพราะเห็นแต่จากในสื่อ วันนี้มีโอกาสฟังท่านนะเกิดความรู้สึกเลยว่า น่าเลื่อมใสในสิ่งที่ท่านพูดมองไม่เห็นเลยว่าทำไมคนอื่นเขามองท่านเป็นอย่างอื่นวันนี้สิ่งที่ท่านพูดในห้องนี้ มันน่านับถือน่าเชื่อถือมากกราบนมัสการค่ะท่าน
ใช่เลยครับ สาธุจริงๆวันนี้
เจริญพร
ท่านมาพูดบ่อยๆแล้วก็อบรมบ่อยๆนะเจ้าค่ะคนอื่นก็จะได้เข้าใจบางทีการมองอะไรแล้วก็ตัดสินอะไรแต่เพียงผิวเผินมันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้เพราะไม่ได้รู้ซึ้งถึงแก่นนะคะ
ก็ก็นี่แหละก็ทำให้สังคมได้เรียนรู้เรื่องกระแสสื่อกระแสโซเชียลอย่าง เอ่ออย่างชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรมที่ปรากฏนะนะ
ค่ะ ท่านเจ้าขาหนูถามท่านหน่อยสินิดเดียวท่านเจ้าขาที่อาจารย์เบียร์เขาพูดอย่างนี้แล้วก็ชวนคนปฏิบัติธรรม อาจารย์เบียร์เขาทำอะไรผิดหรือเปล่าเจ้าคะ
เอ่อ ก็มันมันอย่างนี้ การที่ เอ่อมันมันมีคำกล่าวข้อกล่าวหาของสังคมอะนะ
ค่ะ
เช่นเรื่องการใช้คำพูด คำพูดที่รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า การที่ไปหักล้างอะไรอย่างเงี้ย เอ่อเอ่อวัฒนธรรมประเพณีอะไรต่างๆเนี่ยมันก็เอ่อมันมันคือบางคนมันก็รับได้บางคนมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ทัน เนี่ยคือรับรับไม่รับไม่ได้แม้มันจะเป็นความจริงความถูกต้องบางทีก็รับไม่ได้อะไรเงี้ย การจะเปลี่ยนแปลงบางทีอาจจะต้องใช้กาลเวลาอะไรเงี้ย เอ่อ สิ่งที่อย่างอย่างที่อาตมาเคยวิวาทะกับโยมอาจารย์เบียร์ตั้งแต่ต้นก็คือเรื่องพระพุทธรูปเรื่องการบิดเบือนพระธรรมคำสอนเรื่องการเอ่อย่ำยีพระสงฆ์แล้วก็วัฒนธรรมประเพณีเนี่ย เออทีนี้ ในช่วงต้นเนี่ยที่อาตมาออกมาเตือนนะว่าอย่าทำเลยอย่าเดินไปเลยมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งทางสังคมแล้วมันก็ปรากฏถึงวันนี้ใช่ป่ะแต่ว่าถามว่าอาการปรากฏความขัดแย้งเนี่ย มันก็มีทั้งผลผลดีแล้วก็เอ่อผลผลทั้งผลเสียแล้วก็ผลดีอยู่ในตัวมันเองเพียงแต่ว่า เอ่อเราเห็นพัฒนาการของโยมอาจารย์เบียร์เนี่ยมีการคือคือได้ training ดีอาตมาได้ training จากอาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่แหละ อาตมาเห็น
ว้าย
พูดกันอยู่ นะแล้วก็เห็นเห็นเห็นโยมอาจารย์เบียร์เขาก็เปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเองมาตามลำดับนั่นแหละ เอ่อแม้แต่คำพูดที่มีการปรับให้มันมีความแหลมคมมีความลึกซึ้งมีความ เอ่อนิ่มนวลหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็ก็นั่นแหละเราก็เห็นพัฒนาการตามลำดับทีนี้พอปรากฏการณ์วันนี้เนี่ยเอ่อมันมันต่อเนื่องจากที่อาตมาได้ เอ่อ ได้ได้ยุติความขัดแย้งวิวาทะกับอาจารย์อาจารย์เบียร์ใช่ไหมมันแต่ว่ามันเป็นผลเอฟเฟกต์ทางสังคม เนี่ยที่จะต้อง ผ่านการ เรียนรู้ ที่จะเป็นก้าวต่อไปนั่นแหละ แต่เราก็เชื่อว่า ทุกฝ่ายก็ปรารถนาดีโยมอาจารย์เบียร์ก็ปรารถนาดีนะฮะ ฝ่ายคณะสงฆ์หรือฝ่ายที่มาวิวาทะด้วยเขาก็มีความปรารถนาดีแต่มันเป็นความปรารถนาดีในในต่างคนต่างมุมมองหรือไม่ นะแล้วมันจะพัฒนาไปสู่การหลอมรวมความคิดที่นำไปสู่ความรู้ที่ถูกต้องที่เป็นสัจจะเป็นความจริงเอ่อเป็นสัจธรรมเนี่ย ร่วมกันในในถึงจุดนั้นอ่ะมันก็จะพัฒนาไปนั่นแหละ
ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ จริงๆหนูคิดนะว่าอาจารย์เบียร์เขาจะพูดนะจะมึงมึงกูกูมันก็เป็นภาษาของเขา แล้วก็บางทีการที่เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องของอ่าพุทธศาสนาหรืออะไรบางอย่างในเรื่องของความเชื่อ มันก็เป็นแค่ความคิดของอาจารย์เบียร์มะ เออใครปฏิบัติตามก็ปฏิบัติไม่ปฏิบัติก็ช่างแต่ถ้าอาจารย์เบียร์ก้าวล่วงหรือลบหลู่อะไรเราก็คิดว่าเราต้องเตือนเพราะเรารู้ดีว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยนะของพวกเราปากไว พูดไวเพราะท่านเป็นคน hyper ท่านเป็นคนแบบนั้นแต่ในเนื้อแท้ของแก่นและจิตใจเราคิดว่าเขาไม่เคยมีพิษมีภัยอะไรกับใครปากเขาพูดเพราะเขาคิดแบบนั้นและบางทีวิธีการพูดของเขาอ่ะมันทำให้คนเข้าใจง่ายง่ายนะอายิ่งศักดิ์คิดแบบนี้ค่ะยิ่งศักดิ์เองยังบอกเลยบอกว่าเมื่อวานนี้ยังพูดอยู่ในกลุ่มของแม่จียอนเลยบอกว่าเออเนี่ยตรุษจีนจะต้องไหว้มาฉันว่าประเดี๋ยวอาจารย์เบียร์ต้องกระโถนฟางฉันแน่เลยแต่ฉันบอกว่าบ้านฉันทำ เขาไหว้ลำทำแล้วสบายใจทำแล้วใครไม่เดือดร้อนมันก็เป็นความเชื่อเป็นขนบธรรมเนียมเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมของครอบครัวเราใครจะพูดยังไงถ้าเราต้องทำแล้วเราสบายใจแล้วก็ทำไปสิพระอาจารย์ว่าจริงไหมเจ้าคะ
งานถูกต้องถูกต้องจริงจริง ตามนั้น <laughs>